น้องภาษาอังกฤษเก่งไหมครับ
อ๋อ ผมไม่อยากจะพูดแล้วพี่
ทำไมฮะ
ผมเนี่ยจบอังกฤษมา
จบจากอังกฤษมา
ใช่ครับผม
เอาแล้วมึง จบป.2 ที่อังกฤษ ถ้าอย่างนั้น ภาษาอังกฤษนี่ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว เดี๋ยวกูลองภูมิก่อน ภาษาอังกฤษอย่างพระ
มั้ง
มัง ภาษาอังกฤษอย่าง เอาดีวะเดี๋ยวเอายากๆหน่อย ภาษาอังกฤษอย่างพ่อ
Father
Father ไม่ใช่เล่นๆเว้ย ภาษาอังกฤษอย่างแม่
Mother
Mother ท่าทางจะจบอังกฤษจริงเว้ย หมอ
Doctor
อัชชา ไอ้สัส แม่งเอ้ย มะม่วง เขาบอกอยากมาได้มะม่วง
มะม่วง Mango
มังโก้ เป็นไงมึง มันบอกมันจบอังกฤษมา ไอ้พวกนี้ ดอกไม้
Flower
flower น้ำ มีสระงับ รับโทรศัพท์ไม่มีอะไร น้องโอมฮะ
ครับผม
น้ำ
Water
water น้ำคือสโตกตบห้อง ขี้แม่ง เอายากๆหน่อยเอายากๆเลย มะม่วงน้ำดอกไม้
Mango water and the flower
เดี๋ยว ลองใหม่ดิ มะม่วงน้ำดอกไม้
Mango water and the flower
เอาแล้วมึง สัตว์ อ๋อ เลขแปดเยอะๆเลขแปดเลขแปดหน่อยเลขแปด เด็กอัจฉริยะแห่งปี มะม่วงน้ำดอกไม้ Mango water and the flower เป็นไปได้พี่น้องเยี่ย เอาใหม่เอาใหม่ มะม่วงมัน
Mango and the โอ้ยโอ้ย
ดอก มะม่วงมันพอง สัตว์ เอาใหม่ดิมะม่วงมัน
Mango and the โอ้ยโอ้ย
อีอ่ะ อ้าวแม่งได้ใช่ไหมยี่ยากหน่อยทีนี้ แล้วม่วงมันแม่งภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้เหรอนี่ กูเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้ มะม่วงฟ้าลั่น
Mango Sky and the เปียงเปียง
เหี้ย ดอก อะไรนะเอาใหม่ที่มะม่วงฟ้าลั่นอะไรนะ
มะม่วง sky and เปียงเปียง
เหี้ยที่ไหนสอนแม่งมาวะ ดอก อ่ะภาษาอังกฤษได้ทุกคำ
ได้ทุกคำครับ
ภาษาอังกฤษอย่างพ่อ
Father
แม่
Mother
ครู
Teacher
นม user
โอ้โห เบลเลอร์เลย
เยี่ยไปส่องตอนไหนวะ นม user เบลอเลย ไอสัตว์ยุดไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ไหนเบลเลอร์มันไม่ได้บอกกู เออ ภาษาอังกฤษนี่ได้ทุกคำจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เส้นผมผมเนี่ย
ผมเหรอแห่
ผมอะ แฮ่ แฮ่ Hair hair แปลว่าผมนะโอเคนะฮะตา
อาย
อ้าว ได้ด้วย ปาก
เมาส์
เมาส์ปากแม่เมาส์ ลิ้น
ลิ้นก็เลียไงพี่
ลิ้นมันพ่อมึง
ลิ้นที่บ้านพี่เอาไว้เดินนะครับ
อะไรนะฮะ
ลิ้นที่บ้านพี่เอาไว้เดินเหรอครับ
เออ สตันเลยกู ผม เออจริงของมันไอ้เหี้ยลิ้นบ้านกูคงไม่ได้เดินแน่ สัตว์ อ่ะลิ้น
เลีย
เลีย คาง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ย
ไอ เดี๋ยว พอยี่ตีตาแตกเลยมึง เคยนอนกับพ่อกับแม่ไหมเนี่ย
เคยดีครับ
เคย เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมอะ
ได้ยินครับ
ได้ยินยังไงฮะ
อ้า อ้า
เด็กนรก แคมฟอกสีขาวอีกดอก พ่อมันคงเปิดหนังโป๊ดังมาหน่อยไม่มีแล้ว เออเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงไปเรียนอังกฤษมาจากประเทศอังกฤษนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนปอะไรเนี่ยอยู่ปอะไรถึงไปอังกฤษ
อนุบาลสองครับ
อนุบาลสอง อนุบาลสองแม่งไปเรียนอังกฤษเก่งขนาดเนี้ยมึงดูเถอะ โอ้ตอนไปอังกฤษนี่ไปยังไงฮะ
นั่งเครื่องบินไปครับ
นั่งเครื่องบินโอ้โหยี่กูโตป่านนี้กูยังไม่เคยขึ้นเลย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นหน่อย
ตื่นเต้นมากเล่าให้พี่ฟังหน่อยมันเป็นไง
คือตอนที่เครื่องบินออกอ่ะขึ้นไปปุ๊บมันติดเมฆอ่ะ
ติดก้อนเมฆ เฮียละ แล้วน้องทำไงฮะ
ผมก็ลงไปเข็นครับ
ลงไปเข็น
แล้วทีนี้พอมันไปได้แล้วอ่ะมันก็ไปรอผมมาพี่
ไม่รอมึงด้วย เอาแล้วมึงทำไง
ผมก็เลยโบกอีกคันไปอ่ะ
โบกอีกคัน เดี๋ยว สัตว์ เฮียเดี๋ยวนะมึงไปอังกฤษนี่มึงไปสายการบินไหนเนี่ย
เชิดชัยทัวร์
เชิดชัยทัวร์อีกที่มึงไปโคราชแล้วกันนะ ไอ้บ้า แม่งเอ้ยอ๋อ ภาษาอังกฤษนี่ ถ้าไปอังกฤษมาแล้วคือต้องเป๊ะใช่ไหม
ไปมาก
เป๊ะมากเลยใช่ไหมเอออย่างภาษาอังกฤษว่าส้ม
ออเรนจ์
orange กล้วย
บานาน่า
อ้าวโอ้โหแม่งไงมึง ไอ้ ฝรั่ง
บักซิดา
น้อยนา น้อยนา
บักเขียบ
บักเขียบ พุทรา
บักแทน
กูว่ามึงไม่ได้ไปอังกฤษแล้วไอ้เหี้ยมึงไปโคราชชัวร์ๆหรือไม่ก็อุดรอะขอนแก่นอะไรพวกนั้นอะ ไอ้เหี้ย ภาษาอังกฤษอย่างจิ้งจก
ขี้เกียจ
ขี้เกียม กิ้งก่า
ขี้กระป๋อง
ขี้กระป๋อม ไอ้สัตว์ user ในห้องอะ
เขียวอะเลข8หน่อยดิ ไม่กดเลข8เลย
ขี้เหนียวเลข8มาก สัตว์ เดี๋ยว ไอ้ห่า มึงไปโรงเรียนนี่มึงได้อะไรมาจากโรงเรียนบ้างเนี่ย
ได้ยางลบขโมยเพื่อนมา
โอ้โห กูยอมมึงว่า เย็ดโด ไปโรงเรียนไม่ได้อะไรนอกจากยางลบเพื่อน แม่งเอ้ยโอ้ย ภาษาอังกฤษอย่างปลา
ฟิต
ฟิต บิชชี่ บิชชี่ ลองพิมพ์คำว่าฟิตดิ พิมพ์คำว่าฟิตหน้าห้องหนึ่ง มึงแน่ใจว่ามึงยังฟิตอยู่ จริงป่ะ ไม่ฟิตแล้ว อีสุดเลย ไอ้โอเคภาษาอังกฤษคำว่าปลาน้องโอมครับ
ฟิตครับ
ปลาช่อน
ฟิตช่อน
ฟิชช่อน ดอก ปลาดุก
ฟิตดุก
ฟิตดุก เดี๋ยวฮะผมดูหมากูก่อนไม่ทำอะไรวะ เอาจังแม่ง โอเคกูไม่ถามมึงแล้วไอ้เหี้ยฟิตดุฟิตช่อนเนี่ย แม่งอะไรรู้ เงียบเงียบกันก่อนได้ไหมพวกมึงอย่าโดนตีหรอกเจ็บหายแม่งเอ้ย
หมาพี่เลี้ยงกี่ตัว
เป็นโขงแล้วตอนเนี้ยแม่งเจ้าของไม่มาเอาสักคน ด่าหมาออกไหม กูเนี่ยเก่งกับหมาอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นค่อยคุย ปลาหมอเขาเรียกอะไรลูกปลาหมอภาษาอังกฤษว่า
Fish doctor
Fish doctor เหมือน แม่งเหมือนปลาทาโร่เลย Fish doctor เดี๋ยว ไอ้เหี้ย ปลาไหลอะไรฮะ
Fish slider
Fish slider เดี๋ยว Fish slider แม่งกูว่าคนที่ส่งมึงไปเรียนอังกฤษนี่คงวุ่นวายไม่โดน โอเคนะครับนะฮะ เลข8ให้น้อง น้องโอมนิดนึงดิ เลข8ให้น้องโอมหน่อย เยอะๆเยอะๆ
เฮ้ย พี่เมื่อกี้ผม ส่องเจอไอดีผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะพี่กำลังฟัดกันอ่ะ
อยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยพี่มันดูดนมกันแล้วอ่ะ
ดูดนมกันแล้วด้วย เฮ้ยมันช่วยกูดูหน่อยเฮ้ยดีไหนวะ
นี่ออกไปแล้วอ่ะ
เอาออกไปแล้ว
เฮ้ย ผู้หญิงน่าจะอายุประมาณ18อ่ะ
18ด้วยยี่อดดูเลยมึง
ส่วนผู้ชายน่าจะ2 เดือนได้อ่ะพี่
2 เดือน พ่อตาย มึงตาดีกันไปแล้วอีเหี้ย